สวัสดีค่ะ เด็กๆ และผู้ปกครองชั้นอนุบาล1วันนี้คุณครูพี่ตั๊กมีกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในหน่วย ผักผลไม้ในกิจกรรม ลักษณะและสีของผักมาให้เด็กๆ ได้ทำกิจกรรมกัน ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
กลุ่มผักสีเขียวจะมีคลอโรฟิลล์ช่วยต้านอนุมูลอิสระ และป้องกันเซลล์ในร่างกายถูกทำลาย ได้แก่ คะน้า ผักบุ้ง ผักโขม แตงกวา ผักกาด กะหล่ำปลี ขึ้นฉ่าย ชะอม สะตอ ผักสีแดง จะมีสารที่เรียกว่าไลโคปีน ซึ่งมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าวิตามินอ e 10 เท่า ซึ่งช่วยป้องกันการเกิดมะเร็งชนิดต่างๆ ได้แก่ มะเขือเทศ ดอกกระเจี๊ยบ ลูกบีท และพริกชนิดต่างๆ ผักสีส้มและสีเหลืองมีสารเบต้าแคโรทีน สารฟลาโวนอยด์และสารลูทีนช่วยบำรุงสายตารักษาสุขภาพของหัวใจและหลอดเลือด เช่น มะละกอ แครอท ฟักทอง มันเทศ ผักสีม่วงและสีน้ำเงินเป็นสารที่เรียกว่าแอนโทไซยานิน ที่ช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์ ลดอัตราการเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและเส้นเลือดอุดตันในสมอง ได้แก่ กะหล่ำปลีสีม่วง มันสีม่วง เผือก ผักสีขาว สีน้ำตาล จะมีสารที่เรียกว่าแซนโทน ซึ่งเป็นสารในกลุ่มฟลาโวนอยด์ มีฤทธิ์ช่วยสร้างเซลล์ให้แข็งแรง ยับยั้งการเกิดเนื้องอก และลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งต่างๆ ได้แก่ ขิง ข่า กระเทียม หัวไชเท้า งา เมล็ดงา และลูกเดือยนั่นเองค่ะ
ค่ะ เด็กๆรู้ลักษณะและสีของผักแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมทำกิจกรรมที่คุณครูสั่งไปและใบงานกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ